สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะมารีวิวหน้าเว็บแบบใหม่แบบสับของ XM ที่ได้มีการอัปเดตเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ หรือว่าเมื่อวานนี้เอง เห <laughs> มือนกับฉลองเลือกตั้งใหม่นะคะ ก็ XM นะคะเขาก็รีหน้าเว็บใหม่ไปเลยอะไรแบบนี้นะคะแอดก็จะพาทุกคนนะคะมาดูแล้วก็ลองใช้งานไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้าง ใช้งานง่ายหรือว่าใช้งานยากมากขึ้นกว่าเดิมกันนะคะ
BeSight ให้คุณได้มากกว่าการเทรด
ก่อนที่คุณจะดูคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะบอกคุณว่าเรามีบริการ rebate เทรดยังไงก็ได้เงินคืน จากทุกการเทรด ไม่ว่าคุณจะเทรดเสียหรือว่าเทรดได้เนี่ย ทุกคนก็จะได้เงินคืนไปฟรีๆ เพียงแค่เปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะเปิดผ่านหน้าเว็บไซต์ของเราก็ได้ เรามีวิธีการเปิดบัญชีทั้งสามโบรกเกอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น XM Exness และก็ HFM นะครับ หรือใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถย้ายมาเทรดกับเราได้เช่นกัน เพื่อรับเงินคืน และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีคอร์สสอนเทรด รวมถึงจิตวิทยาและกลุ่มพูดคุย แลกเปลี่ยนมุมมอง mindset ในการเทรด พร้อมแจกสัญญาณทุกวันอีกด้วย ทุกคนนะครับสามารถเข้ากลุ่มได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าสนใจเข้ากลุ่มเนี่ยทักแชทเรามาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ
เมื่อเราเข้ามาที่เว็บไซต์ของ XM นะคะ หน้าตาเว็บเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย เท่าที่สังเกตดูนะคะ เว็บไซต์เนี่ยเขาก็ได้มีการเปลี่ยนใหม่ อัปเดตแบบใหม่ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนโลโก้ด้วยนะคะ จากตอนแรกนะคะ โลโก้เขาก็จะมีรูปกระทิงอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้รูปกระทิงก็หายไปแล้วนะคะ เขาก็ออกแบบมาให้มันดูมินิมอลขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ทันสมัย ส่วนพวกเนื้อหานะคะ ก็เป็นแบบเดิมเลย แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนให้มันดูง่ายขึ้นใช้งานง่ายขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดนะคะก็จะลองกดเข้าไปตรงโลหะมีค่าแล้วกันนะคะอ่าเห็นไหมพอเห็นหน้าเว็บเนี่ยโอ้โหน่าใช้น่ากดมากเลยนะคะเราก็เลื่อนมาดูข้างล่างนะคะอ่าก็จะมีรายละเอียดของคู่โลหะให้เราเห็น อย่างทองเนี่ยเขาก็จะบอกว่า spread เท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ บัญชี standard micro ultra low อะไรอย่างงี้เขาก็บอกหมดเลยนะคะสำหรับการเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ของ XM นะคะเขาก็จะเปลี่ยนแค่หน้าเว็บไซต์นะคะ ส่วนถ้าเราล็อกอินเข้าไปเนี่ยข้างหลังในหน้าพื้นที่สมาชิกนะคะ ก็จะเป็นแบบเดิมก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ฝากถอนเงินได้เหมือนเดิม แน่นอนว่า XM เขาเนี่ยเป็นที่หนึ่งในใจของ trader คนไทยหลายๆคนนะคะ เพราะเขาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ โปรโมชั่นเยอะนะคะ ตั้งแต่ลูกค้าใหม่ยันลูกค้าเก่าอย่างแอดเลย เขาก็จะจัดโปรให้แบบไม่หยุดเลยนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีโปรเลือกตั้งไปนะคะ ได้โบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟรีนะคะ สูงสุด ห้าร้อย ดอลใครที่ยังไม่ได้ฝากเงินเนี่ยก็สามารถฝากได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้นะคะแล้วรู้สึกชอบหรือว่าอยากใช้งาน XM นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะ
BeSight Beyond Trading.